ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel 2J ฟาร์มนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิพามาเปิดราคางัวแม่ม่านหน้าคอกนะครับวันนี้ก็อยู่กับเจ้าของคอกแล้วนะครับนี่นะครับเจ้าของคอกแนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับชื่อหยังครับเจ้าของคอก
ชื่อโบครับผม
ชื่อโบทนะครับนี่นะครับมื้อนี้
ว่าแม่ม่านไว้
ตัวนี้เป็นงัวแม่ม่านใหญ่นะครับตัวนี้ผสมตัวไหนครับงัวแม่ม่าน <laughs> งัวแม่ม่านสีอันนั้น
สมมันไหว้แสดครับชุ่มทศพล
แห้ง เดี๋ยวผสม
นะครับใบครับ
นี่ครับใบสมนะครับ
6 เดือนจะได้ประกันม่านก่อน
ทศพลนะครับนี่ครับ YZ นะครับนี่นะครับให้ดูหน้าตาพ่อที่ผสมนะครับนี่ก็คือใบทั้งหลังนะครับวันที่ผสมมกรานะครับ14มกรา ออกนี่24ตุลานะครับมกรา กุมภามีนา นะครับท้องได้ละ6เดือนเนาะม่านได้6เดือน นี่นะครับ ว่าม่านได้6เดือน กำหนดคลอดก็เดือนตุลานะครับออกพรรษานี่แหละ
ข้อเลย
นี่นะครับ เดี๋ยวงัวมันบนิ่งนะครับเขาก็ออกมาทางนอกนี่นะครับ ให้ดูหน้าตานะครับให้ดูแข้งขานะครับ ตัวนี้เป็นงัวแม่ม่านสีน้ำตาลเนาะ สีบักตาลนะครับ นี่นะครับให้ดู
40ประกันม่านครับประกันไม่มีตำหนิครับงัว
สูง ส่วนสูงนี่150บวกนะครับส่วนสูงนี่สูงแห้งนะครับยืนเทียบกับเจ้าของนี่นะครับ นี่นะครับให้ดูรอบๆตัวเลยแข้งขาประกันม่านนะครับประกันม่านประกันตำหนิน้ำเนาะ นี่นะครับ6เดือนนะครับตัวนี้เจ้าของเพิ่นเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
100,000ครับ
เปิดไว้100,000ต่อรองได้
ครับผม
ครับ100,000นะครับต่อรองได้ตัวนี้งัวแม่ใหญ่นะครับใหญ่แห้งนะครับ บ่เขียนอันตันอยู่นี่นะครับให้ดู รอบๆนี่ครับนุ่มเริ่มไข่แล้วเริ่มตึงเริ่มไข่แล้วนะครับนุ่มมันก็ได้
ครับ
นี่ครับประกันขาทกขาถอนพร้อมนะครับคันมีปัญหาหยังก็ <laughs> ติดต่อเจ้าของได้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่ง งัวรอบๆซะก่อนนะครับนี่นะครับรอบๆตัวนี่นะครับทายืนลักษณะนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นงัวแม่ม่านตัวแรกนะครับขอกเพิ่นมีแม่ม่าน2ตัวนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกตัวนะครับตัวนี้ นี่นะครับ สดดีนะครับแม่ม่านเหลี่ยมมากๆอยู่
ลูกแรกครับพ่อแม่สาว
นี่ ตัวนี้งัวแม่สาวลูกแรกเด้อ
ท้องแรกครับ
<laughs> ลูกแรกท้องทศพลนะครับนี่นะครับไว้
อยู่ในท้องเลยครับ
อยู่ในท้อง6เดือนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ที่2นะครับเดี๋ยวให้เจ้าของคอกเอางัวไปผูกไว้ซะก่อนนะครับตัวนี้ก็เปิดราคาเดี๋ยวทวนอีกที่เปิดราคาเนี่ยเปิดราคา
100,000ครับผมต่อรองเลยครับ
100,000นะครับ 100,000ต่อรองได้นะครับ
ผมประกันม่าน6 เดือนประกันค่าทุกค่าทอนครับ
นี่นะครับ ประกันม่าน6เดือนประกันขาทกขาถอนนะครับเดี๋ยวถ้าสนใจเดี๋ยวถิ่มเบอร์เจ้าของเพิ่นไว้นะครับถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่2กันเลยนะครับ นี่จะเป็นแม่ที่สองนะครับนี่ก็เป็นแม่ บามันนะครับบามันใหญ่นะครับตัวนี้ว่าแม่บามันนี่ครับดูรอบๆตัวนะครับส่วนสูงกัน150ขึ้นนะครับเขียนอันตันนะครับนี่นะครับกับเจ้าของยืนเทียมกันเลยนะครับนี่นะครับ ใหญ่นะครับงัวสิเป็น งัวนิสัยมักเล่นกับคนนะครับงัวตัวนี้
มักหยอกคนแน่นะครับตัวนี้
มักเล่นกับคนมักหยอกกับคนนะครับตัวนี้ก็ผสมแล้วนะครับนี่นะครับใบผสมเพิ่นก็อยู่กับผมแล้วนะครับนี่นะครับผสม MH นะครับ MH 119นะครับสายหมอกนะสายหมอกหรือสามหมอกนะครับนี่นะครับ
แดงแดงครับหัว
MH 119สามหมอกนะครับ ตัวนี้การผสมนะครับหลอดครบนะครับ วันที่ผสมนะครับตัวนี้ วันที่22วันนี้22เดือน3มีนาสมมีนาแล้วเนาะมีนาผ่านรอบเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา4
เดือนกว่า
เดือน แม่นบ่ตัวนี้4 เดือนนะครับนี่ ตัวนี้ก็ผสมแล้วนะครับ
ประมาณการค้าดูฟ้าแล้วครับ
ประกันขาทกขาถอนนะครับตัวนี้ม่านประกันม่านได้อยู่บ่
แดงแดงครับตัวนี้ ประกันมันครับ
ตัวนี้ประกันม่านได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับให้ดูรอบๆนะครับ
หัวพันหลอกเพิ่นเหรอครับ
หัวผ่านรอบนะครับทั้งสองตัวนี้คือท้องทั้งสองเลยเนาะ
นี่ครับทองครับทั้งสองตัวเลยครับ
เอาเป็นว่า ท้องสองตัวนะครับเพื่อความชัวร์นี่งัวท้องนะครับ
หัวแม่สาวทองแรกทองครับทั้งสองตัว
ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกนะครับตัวนี้ท้อง MH นะครับตัวนี้ตัวเมื่อกี้ท้องทศพลนะครับนี่นะครับให้ดู ส่วนสูงนะครับดูรอบๆต้นโตนะครับนี่ก็คือแม่สาวใหญ่ใหญ่แห้งนะครับสำหรับถ้ามาเห็นด้วย ตัวจริงนะครับ <laughs> จะเป็นงัวใหญ่นะครับตัวนี้นี่นะครับ ตัวนี้เจ้าของเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไป140,000ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้140,000นะครับแม่สาวนะครับแล้วเบิ่งกันโหลดนะครับเบิ่งใส่กันโหลดกับตัวมือว่านที่ผมไปทายนะครับตัวหันกับ140,000คือกัน นี่นะครับ สม MH นี่นะครับ
ส่งแม่สาวเนาะครับไม่
นี่ครับแม่สาวใหม่ๆ
สด
สดแดงนะครับเนียบดีดูเลยนะครับว่ามีตำหนินะครับเจ้าของเพิ่นกะประกันตำหนิพร้อม
นี่ครับผม
ประกันตำหนิประกันขาทก
นี่ระดับนี้ประกันตรงนี้ให้ไว้ครับ
ขาถอนประกันม่านนะครับประกันทุกอย่าง <laughs> เจ้าของเพิ่นนะครับใจปั๊มย่างแห้ง นี่นะ
ใจยังว่าจะของเงินครับ
นี่ครับมั่นใจว่าเจ้าของนะครับประกันทุกโตนะครับขั้นสื่อว่ากับเจ้าของผู้นี้นะครับ นี่ครับซื้อไปอุ่นใจไปเลยมีบริการจัดส่งทั่วประเทศอยู่บ่ แล้วแต่พื้นที่
แล้วแต่พื้นที่ครับ
พอส่งได้ก็คือส่งเนาะ
นั่นครับผม
ครับพอส่งได้เขาก็จะส่งให้นะครับนี่นะครับ ให้ดูเลยแม่สาวแม่ใหญ่ๆนะครับเปิดราคาไว้140,000นะครับพิกัด บ้านไม้เจริญนะครับตำบลนาสมัยอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่เล่มยาเก่งนะครับเดี๋ยวสนใจขอเบอร์ติดต่อไปถ่ายคลิปนะครับเบอร์โทรอีกยังครับ
087ครับ
087
261
261
4425ครับ
4425นะครับตัวนี้ก็ เจ้าของซื้อว่าโบสนะครับเจ้าของเพิ่นก็ได้สนใจก็ติดต่อสอบถามต่อรองได้นะครับแม่สาว
โทรมาเลยครับ
แม่ม่านทองแรกใหญ่ๆนะครับนี่นะครับ
หน้าครับงัว
นี่ก็ปลอดโรคเนาะ โรคภัยบ่ถึงนะครับ
แดงพร้อมครับ
lumpy skin บ่ถึงฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วบ่นี่
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับให้วัคซีนเรียบร้อยนี่นะครับ
เอายางกับต่อขาเจ้าของหรือเปล่า
<laughs> นะครับเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็จะขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับพามาเบิ่งแม่ม่าน2ตัวนะครับก็ สำหรับมื้อนี้เนาะก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยว สำหรับมื้อนี้ขอกราบลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ